ตัวอีก บวกพี่บวกวิ่งเข้าวงไป
คนดู แม่กูจะมารีวิวตู้
You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know.
โอเคคนดูเดี๋ยวเราจะไปหาตู้กันนะครับ เมื่อกี้เราหาตู้แม่งได้เหรียญแล้วแต่ไม่ได้ตู้คนดูแต่ตอนนี้เราต้องไปหาตู้ให้เจอนะครับเอาเหรียญไปแลกด้วย เอ้ยเราต้องไปลงสีใช่ปะวะ
ใช่
แต่ที่แน่ๆคนดูลงสีมีละตู้หนึ่ง ลองดูก่อนนะครับมันจะ drop ที่เดิมหรือเปล่า จะได้รู้ว่ามันอยู่มีที่เดิมหรือไม่มีนะครับผม
น่าจะมีนะผมเห็นเหลืองม่วงๆอยู่
เอาดี
ตู้น่าจะอยู่ที่เดิม
ได้แล้วนะครับหนึ่งเหรียญเหรียญมันจะ drop ตามพื้นเลยนะคุณดู ไปหาเหรียญมาดิไปหาเหรียญมาดิไปหาเหรียญมาดิลองแลกสักอันหนึ่งก่อนดิ
เนี่ยพี่เหรียญหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง นี่นะครับคนดูเราก็ลองแลกดูเลยนะครับผมอ่ะเราเอาเป็นซองยาวแล้วกันนี่แม่งให้ซองยาวนะแต่แม่งไม่ให้แม็กคนดู
มัน drop ที่เดิมนะ มัน drop ที่เดิมเลย
เฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันในนี่นะเว้ย คือว่ามันเหมือนกับต้องรอวงว่ะคนดู เข้าใจปะ นายเข้าใจที่พูดปะคือทุกคนมันต้องรอวงอ่ะถ้าวงเดี๋ยวลองไปแลกที่แคทลอง เอาเหรียญมาเหรียญมา เดี๋ยวลองไปแลกไอ้นี่กันดีกว่า ไปตามหาแถวพวกไอ้นี่กันดีกว่าทุกคน คนดูครับเดี๋ยวเราไหนเจอเหรอ
เนี่ยพี่อีกเหรียญหนึ่ง ข้างบนเนี่ยเพื่อน mark ไว้ อ๋อพี่มัน drop ตามพื้น drop แบบว่าพวกบ้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงอีกเหรียญหนึ่ง ไม่เดี๋ยวเรากลับไปซื้อของลงสีกันก่อนไหม คนดูเดี๋ยวผมลองไปซื้อ
ผมว่าอู่น่าจะมีเดี๋ยวผมวิ่งไป search ให้ไหม
อูเรือเหรอ
เดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้ มีตู้อยู่มั้งน่าจะมีแหละ
เดี๋ยวผมต้องไปหาแลกตู้เรือนะครับทุกคนเพราะขี้เกียจวิ่งกลับไปลงสีแล้วมันฟาร์มแล้ว
เดี๋ยวก่อน วิ่งฟาร์มเหรียญกันหาเหรียญให้นี่ไงพี่มีอีกเหรียญหนึ่ง
ไม่คนดูคือเราต้องเก็บเหรียญแล้วไปแลกของในตู้นะครับผม ขอคลิปนี้ 1,000 ไลค์พอนะครับคลิปนี้เอา100 ไลค์พอ100 ไลค์คิวก็ดีใจแล้วไม่ต้องถึง 1,000 หรอกกด subscribe ใบมะกรูดให้ด้วยครับกดติดตามด้วยนะครับผม ขอ100 ไลค์พอน้องคิวดีใจนะถ้าคลิปเนี้ยปล่อยไปอ่ะ
เพราะว่าเราน่าจะทำเป็นคลิปต้นๆแหละผมบอกให้
ไม่รู้ว่าคนดูแต่ตู้สุ่มปืนมันมีมากครับ ซื้อปืนใช่ป่าวะ
ใช่ซื้อปืนเนี่ยแล้วกล่องโคโรโนสีชมพู
โคโรโน่ไปทำอะไรได้วะ
ไม่รู้พี่ต้องลองซื้อมาสุ่ม
ไปหาตู้นี้ไปหาตู้นี้หาตู้นี้
ได้เลยของเราวิ่งอยู่ ครับตีระเบิดเลยตอนนี้
ตู้ตรงไหนมีอ่ะ
ต้องดูให้ทั่ว เนี่ยแถวๆนี้ผมว่าน่าจะมีเหรียญอีก
ไปอู่เรือก่อนไหมไปฟาร์มนอกวงก่อนไปทุกคน
เดี๋ยวผมตามไล่เหรียญให้แป๊บ
ไม่รู้ไม่เกี่ยวกูครับไม่เคลียร์ไม่เคลียร์กูเคลียร์ของกูแล้ว เกมหลังมึงท้ายเองแค่นั้นเคลียร์เอง ไม่เกี่ยวกูถ้ากูเอากูก็เพิ่มไป200ไปแล้วดิ คนดูครับอุ้ยมีตัวมีตัวมีตัว นี่เราต้องหาแลกตู้ก่อนนะทุกคน หาแลกตู้นะครับทุกคน ตู้หาเหวไม่มีเลยคนดู คนดูคือเราต้องหาตู้ไว้ประเด็นอะ
ผมตามเหรียญให้แป๊บ
เราต้องหาตู้ให้ได้นะทุกคน คือเราต้องตอนนี้ผมรู้แล้วแคททาวมี1ตู้อู่เรือมี1ตู้ โอเคนะครับเราต้องไปทุกแมปทุกเมืองนะครับผม ทุกซอกทุกมุมนะครับผม หอดูดาว
ตรงทาง
หอดูดาวไม่น่ามีหรือเปล่าคนดู
มันดูง่ายๆพี่มันจะมีสีขาวๆขึ้นเลยอะ
ไหนอ่ะ
ระยะไกลอะมันจะขึ้นเลยเดี๋ยวผมหาให้กำลังหา อืม
เข้ามาแล้วกดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
ลูกพี่ผมโดนเลยวะนะ
วันวันนะเบ พี่โดนยิงน้องชาย คนดูอย่าลืมอย่าลืมไหนตู้อยู่ไหน
นี่พี่ผมเจอตู้แล้ว นี่พี่ นอกวงตรงผมนะ เลขหนึ่ง มันดับโล่งๆเลยเนี่ย ทางโล่ง
กูโดน คิวช่วยพี่ด้วยคิว
เนี่ยเรามาช้าเกินไป
ทำไมอ่ะ
มันแถวนี้มันเหรียญน่าจะเยอะมันมีพวกซื้อเกาะสามได้แล้วเนี่ย
อ๋อดี
ใช่ เอามีตัวอีก แตก นั่นเดี๋ยวชุบ รีบปั๊มยานะรีบปั๊มยาเลย
โอ้ไม่ได้แลกโอ้ชุบหน่อย
เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยคนดู
เพื่อนชุบก่อนเพื่อน
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
คุณดูเดี๋ยวผมไม่ได้แลกตู้แน่เลย
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งชุบก็ได้ ระเบิดมา ปล่อยเลยปล่อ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 ยวิ่งเข้าวงไปวิ่งเข้าวงไปวิ่งเข้าวงไป อย่าบวกอย่าบวกวิ่งเข้าวงไปเลย
คนดูโอ้โหแม่กูจะมารีวิวตู้แม่
ไม่ทัน ตัวตรงป้อมดัก
แม่มาดิ
บนป้อมมีตัวสองตัวประมาณตัวสองตัวประมาณ อ่ะตัวเดียวนะสวย ลูกพี่ดักวงเลยมีตัวนึงอยู่ข้างหลังอ่ะวางข้างหลังอ่ะ ยิงเพื่อนเราตายอยู่ จำได้
แม่เอ้ยเมื่อกี้ใครยิงวะ อย่าโอ้โหนี่เหรียญ F เยอะเลยเหรียญ F เต็มเลยคนดูเนี่ย คือเหรียญ F แล้วมันจะดีต่อเรานะครับทุกคน นี่ยาแถวนี้เต็มเลยเพื่อน คือเหรียญ F มันจะดีนะครับทุกคน เราต้อง
ผมว่าน่าจะ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเห็นอยู่ตรงประมาณเนินพีกอะตรงแถวเขื่อนอะแถวนั้นน่าจะมีตู้เพราะมันจะอยู่แบบโล่งๆมากเลยอะขนาดตู้มันโคตรโล่งเลยนะ
เอาไปแลก ตรงไหนนะ
น่าจะสุ่มเอาสุ่มเจอ
พอแต่ละตาตู้จะดอกไม่เหมือนกันเหรอมึงคิดว่างั้นเหรอ
น่าจะใช่งั้นเพราะว่า ดรอปมันตู้มันแบบว่าแต่น่าจะเราต้องจำเอาแล้วล่ะเราเจอแล้วสามตู้
ตอนนี้เราเจอแล้ว 3ตู้นะครับตู้ที่1แคปทาวตู้ที่2อู่เรือเอ้ยไม่ใช่โรงสีตู้ที่3อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะคนดู
พีกน่าจะ ลองเก็บเครื่องบิน
ตรงก่อนถึงโรงเก็บเครื่องบินอะตรงตะข่ายอะคนดูตรงรั้ว
สนามบาสสนามบาส
สนามบาสอะ แต่ต้องวิ่งมาจากฝั่งเมือง อะไรนะโคตาตัวป่ะ
ใช่ ไม่ใช่คาตูแถวคาตู
ใช่ต้องวิ่งมาจากคาตู เนี่ย
แต่เหรียญมันจะ drop ตามทาง
คนดูอย่าลืมลงไปแลกนะครับเดี๋ยว
drop เยอะมาก
อยู่ไม่นิ่งพอ ไปหาแลกตู้ก่อนไปหาแลกตู้ก่อนคนดู
โอ้ยวงอย่างนี้นะตู้น่าหายากเลยต้องนอกวง
เฮ้ย
เพื่อนชุบเพื่อนชุบ
ไม่น่าทันเพื่อน
ปั๊มมาไม่ได้ซุปยาพี่
ยิงหน่อยยิงหน่อย โอ้เหรียญที่ผมเก็บมา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อยากให้น้องรีวิวอะไรบอกเข้ามาได้นะครับเม้นมาได้นะครับ